นะคะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะคะ ทักทายด้วยสำหรับคุณผู้ฟังทาง FM 101 News and Talk นะคะ
ครับผม
และที่เข้ามาติดตามชมกันสดๆ ทางไลฟ์ของเราด้วยนะคะ
เรากำลังพูดถึงเรื่องรวยจนคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
เมื่อเบรกแรกเราว่ากันไปเรื่องสาเหตุ 9 ข้อพฤติกรรม 9 ข้อที่ทำให้เราจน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 
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
คราวนี้เราจะมาดูบ้างว่าแล้วทำยังไงที่เราจะรวย ถ้าเราจะรวยได้เราต้องปรับวิธีคิดนะเราต้องปรับทัศนคตินะซึ่งเรื่องของคนรวยให้คุณเล็กว่าไป
ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวผมเสริม
<laughs> ได้ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
เป็นอันนี้เขาเอามาจากหนังสืออะนะคะ เขาเขียนเป็นการ ไปคลุกคลีกับคนที่เขามีฐานะดี คนรวย หมายถึงคนเขียนเนี่ยนะ เขาก็ไปคลุกคลีอยู่ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมนิสัยอะไรที่คนเหล่านี้เขาทำอยู่นะคะ ก็เป็นหนังสือขายดีนะคะ
อืม
ติดของ New York Times Bestseller ด้วยนะคะ มี The Millionaire Next Door Surprising Secret of America Wealthy นะคะ นี้เขาก็ไปสัมภาษณ์คนที่ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ
เขาก็ถอดออกมาได้เท่าไหร่7
7 พฤติกรรมนะคะ
ประการ seven factors of wealth นะฮะ
ค่ะค่ะข้อที่ 1 เลยเขาบอกว่าคนเหล่านี้นะ ถึงแม้เขาจะรวยอยู่แล้ว แต่เขาก็จะระลึกหรือคิดอยู่เสมอว่า ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ เสมอเลย ค่ะ
ก็คือต้องเหลือออมนะก็คือเราก็ใช้สมการออมก่อนรวยกว่านั่นแหละก็คือออมไว้ก่อนเลย
อืม ค่ะ อืม
นะ
ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้นะ
อืม
อันนี้คือข้อแรก ส่วนข้อที่ 2
ไปเร็วจัง
อ้าว
<laughs> ก็ขยายหน่อยสิ
ไหนบอกจะเสริมอ้าวเชิญสิ
โซ่
<laughs> ก็คือถ้าสมมุติเขาจะจ่าย สิ่งที่เขาจะจ่ายเขาก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะว่าจ่ายไปมันคุ้มค่าไหม มันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ถ้าฉันจะซื้อของสิ่งนี้มันจำเป็นไหม เนี่ยขนาดเขาจะใช้จ่ายแต่ละครั้งนะเขายังต้องคิดขนาดนี้เลย
คือมันต้องมีเรื่องของwant กับ need
Need ค่ะ
แยกกันให้ออกให้ได้ใช่ไหมแล้วก็ถามตัวเองอยู่เสมอว่าเอ๊ะของสิ่งนี้เราต้องการจริงหรือเปล่า
อื ม ถ้าจะต้อง ถ้าจะจ่ายไปเพื่อมันเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
มันคุ้มกับ value for money เราหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ นี่ขนาดเขาหาเงินมาได้เยอะๆเนาะจะจ่ายแต่ละทีเขาก็ยังต้องคิดเลยอะ
อืม อืม
อืม ถึงมีคำพูดกระแนะกระแหนบางครั้ง โอ้ คนรวยอะขี้เหนียวออก <laughs> เขารู้จักคิดใช้เงินนะ
อืมอืม ครับ
ค่ะ มาต่อข้อที่ 2 ความมั่งคั่งเกิดจากการจัดสรรเวลา พลังงาน และใช้เงินให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืมอันนี้ก็คล้ายๆที่เราคุยกับน้องเบลไง
อืม ค่ะ
คือถ้าคิดให้แบบเป็นมนุษย์ละเอียดเนี่ยเราคำนวณเลยว่า
ใน 1 ชั่วโมงเนาะ
ใน 1ชั่วโมงเรามีค่าเท่าไหร่
มูลค่าของมันเท่าไร เราทำเงินได้เท่าไรใน
อืม
1 ชั่วโมงนั้น
คือแต่ละคนน่ะมันทำเงินได้ไม่เท่ากันหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดให้ระลึกไว้เสมอว่าเวลามันมีค่าเราจะไปคิดว่าเวลาไม่มีค่าไม่ได้
ค่ะ อืม อืม ๆ ๆ ๆค่ะ
เพราะเราก็แปลงให้มันเป็น มีค่าขึ้นมาได้
ค่ะ
โดยใช้นี่แหละไอ้สิ่งที่เราทำเงินได้เนี่ย
อืม
มาคำนวณซิว่าปีหนึ่งเดือนหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
เราทำเงินได้ กี่บาท
อืม
แล้วเวลาเราจะสูญเสียเวลาไปแบบไร้ประโยชน์เนี่ยเราก็จะได้คิด
อืม
เราไปจ่อมอยู่ในคลับเฮาส์3ชั่วโมงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ไม่ได้พกผลอะไรเลยเนี่ยนะ
อืม
คือถ้าไปคลับเฮาส์ในกลุ่มที่แบบมันให้ความรู้อ่ะโอเค
อืม ค่ะ
แต่ไปคลับเฮาส์กลุ่มที่มันเมาซี่ด่ากันไปด่ากันมาอะไรเงี้ยมันเกิดประโยชน์แล้วไม่มีประโยชน์
อันนั้นไม่เป็นประโยชน์เนาะ เสียเวลาไปเปล่าๆ แล้วคุณลองคิดไง 1 ชั่วโมงของคุณมันมีมูลค่า ถ้าตีเป็นเม็ดเงินมาเท่าไร คุณจะเสียดายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่า
ฮะ
โอ้ เอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นที่มันจะมีโภคผลมากกว่านี้ดีกว่า หรือเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นดีกว่า
อืม คือตอนนี้มันก็เป็นกระแส
อะไรเงี้ย อืม
Clubhouse เนี่ยมัน3 วันเนี่ยโอ้ยอะไรกันนักหนาไม่รู้
ค่ะ เออทั้งๆ
ผมละงง
ที่เราพยายามที่จะ รณรงค์ให้ใช้เวลากับ Social Media ให้มันน้อยลงเนาะ แต่
อืม
มันก็จะมีแอปพวกเนี้ยมาดึงให้เราไปจดจ่ออยู่กับ
แล้วจริงๆเนี่ยพูดถึง
พวกเนี้ยมากขึ้น
Clubhouse เนี่ยพูดสักนิดหนึ่งในแง่
ค่ะ
business นะคือมันก็ยังดูเป็นเหมือนยูนิคอร์นนะตัว
อืม
Clubhouse เนี่ยเพราะว่าไอ้คนคิดออกมาเนี่ยเขาบอกทุกวันนี้เขายังมีคนทำงาน
คนคิดน่ะดี
full time job 2คน คือไอ้คนคิด 2คนเนี่ย
อืม อืมๆๆค่ะๆ
ก็ยังไม่ได้ขยายอะไรแต่มูลค่าทางการตลาดมาแล้ว
อืม
แต่ถ้าคุณสังเกตเนี่ยเขาได้รายได้จากอะไรเนี่ย ผมเข้าไปดูผมเนี่ยเอ๊ะแล้วมันได้รายได้จากอะไร
ไอ้ค่า SMS ในการ invite ใช่ไหม เขาอาจจะไป
ไม่ได้อะไรเลยนะ
โคกับไอ้อะไรนะค่ายมือถืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ยังเอ๊ะรายได้จากอะไรโฆษณาก็ไม่มี
เออ ไม่ยังไม่มี
แล้วคนก็เข้าไปเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ราวๆสัก2
อืม
ล้านกว่าคนแล้วมั้ง
อาจจะได้ส่วนแบ่งจากค่าส่ง SMS invite เพราะว่ามันต้องเป็น SMS จากต่างประเทศ
SMS อะไร
จากต่างประเทศ
อ๋อเหรอ
เออ เมื่อเช้าฟังรายการ
ไม่ใช่อันนั้นคนละประเด็นที่คุณวีพูดนั่นก็หมายถึงเขาส่งข้อความอะไรกันแต่ว่า
ในตอนเช้า อืม อืม
อย่างผมเข้าไปนี่ก็ไม่ได้มีเสียงอะไรนี่
อ้าวเหรอ ไม่ต้อง invite 1 คน invite ได้แค่2รายอย่างงี้เหรอ
ก็ได้2 ก็อินไว้2สิแต่ไม่ได้เสียเงิน
มันต้อง อ้าวเหรอ มันต้องมี SMS ตอบรับมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
อื
ไม่มี
เออเดี๋ยวค่อยไปดูเออๆแต่สรุปคนคิดน่ะ
อืม แต่ผมดูแล้วแบบเอ๊ะมันได้เงินจากอะไรหรือเขาจะมองในอนาคตเขาอาจจะมี
เขาได้
วิธีการที่จะได้เงินได้ทองในอนาคตหรือไงไม่รู้คือให้ volume คนเยอะๆก่อน
อืม อื มๆๆๆ เขาอาจจะได้
แล้วเดี๋ยวอาจจะขายโฆษณาอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้อะนะ
ค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะมันก็เอ๊ะมันได้เงินจากอะไร ก็งงๆอยู่
<chuckles> นี่มันต้องได้สิถ้าไม่ได้เขาคงไม่มาทำ
ค่าแอปมันก็ฟรีมันเข้าแอปฟรีอ่ะเออมันก็แปลกๆ
อืมค่ะค่ะ
แต่ก็ตอนเนี้ย
อืม
Facebook Twitter เดี๋ยวเขาคงมีอ่ะคือไอ้มันก๊อปกันได้อ่ะว่าง่ายๆฉันก็มีฟีเจอร์แบบนี้บ้างก็ได้นี่
อืมๆๆ Clubhouse อ๋อ ค่ะค่ะ
Facebook อ่ะจะไปยากอะไร
อยู่ที่ใครคิดได้ก่อนเนาะใครคิดออกมาก่อน
ก็ไม่แน่
อืม
ก็ฐาน Facebook มันใหญ่กว่ามหึมาขนาดนั้นแค่มันมีฟีเจอร์แบบนี้ขึ้นมาคนก็
อืม
กระโดดไปลง Facebook อีกอ่ะ
อืมๆๆค่ะอาก็เป็นสีสันของ Social Media ไปแล้วกัน <chuckles>
ครับ ครับ
ค่ะอามาข้อที่3นะคะการแสดงสถานะทางสังคมไม่สำคัญเท่าอิสรภาพทางการเงินอันนี้คือคนรวยเขาคิดนะเพราะเขารวยอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับการขับรถหรูคืออันนั้นเขามีกำลังซื้อเขาก็ซื้อหรือบางคนเขามีแต่เขาไม่ไปใช้ของอย่างนั้นก็เยอะนะคะคนที่มีตังค์มากๆก็ไม่จำเป็นว่าเขาต้องไปใช้แต่ของแพงหรือแบรนด์เนมนะ
อืม อืม อืม
อืม
บางทีเขาอาจจะซื้อรถหรูไว้เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเก็งกำไรอ่ะ
ความชอบส่วนอาๆใช่ๆค่ะบางรุ่นบางอะไรอย่างงี้นะ
ความชอบเป็นของสะสมอ่ะ ที่เขามองว่าเดี๋ยวมูลค่าในอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนั้น
อืมค่ะค่ะเพราะเขาจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เขาก็ต้องคิดความคุ้มค่าของมันเนาะ
อืม
ว่าจะจ่ายไปเท่าไรไอ้เรื่องของการแสดงสถานะทางสังคมเนี่ยนะ Gen Y จะติดกับดักข้อนี้แหละค่ะเด็กยุคใหม่ไม่แน่ใจทำไมเขามีค่านิยมแบบนี้ก็ไม่รู้บางคนเนี่ย
อืม แต่เปลี่ยนไปนะคุณเล็กผมว่าคือ Gen Y อ่ะเป็น
เพิ่งจะ ยังไง คะ
คือ Gen Y เนี่ยยังเสพติดค่านิยมแบรนด์อยู่แต่ผมว่ารุ่นที่หลัง
อืม ค่ะ
Gen Y มาแล้วเนี่ยเริ่มกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง
ความ minimal
เขาเออใช่มันมีแนวคิดแบบนั้นไงคือบอกไม่เห็นจำเป็นต้องใช้แบรนด์อะไรมากมาย
อืม ค่ะ อืมๆ
คือเขาอาจจะมีบ้างแต่ไม่เยอะ
ค่ะ อืม
แต่มันพวก Gen Y เนี่ยจะเป็นพวกเนี่ยจะต้องมีของมันต้องมี
มี ของมันต้องมี มีไว้โชว์นะไม่ได้มีไว้ใช้
อ่า แต่ผมสังเกตรุ่นหลังแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยละ
ค่ะ อืม
คือถ้าสังเกตการแต่งกายของคนสมัยเนี้ยยุคที่เป็นวัยรุ่นสมัยเนี้ยก็ไม่บ้าแบรนด์มากเท่าไหร่นะ
ค่ะ อืม
อืมก็ดูเหมือนจะคือมีอย่างที่ว่ามินิมอลมากขึ้นอ่ะ
อืมๆๆ Less is more มากขึ้นนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยยอมถังแตกเพื่ออวดรวยนะ
อืมอืม ครับ
มีเงิน40,000ซื้อกระเป๋า40,000โดยไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยในขณะที่บางคนมีเงิน40,000เท่ากันเลือกซื้อกระเป๋า1,000แต่ฉันเหลืออีกตั้ง30,000กว่าติดกระเป๋า
อืม อืม ครับ
อืมค่ะมาข้อที่4ไม่ตามใจลูกจนเคยตัวให้เงินเท่าที่จำเป็นเท่านั้นอันนี้พูดถึงวิธีการเลี้ยงลูกและบ่มเพาะนิสัยแล้วนะคะ
อืม
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือ บางทีพอเราตามใจลูกมากไปมันถึงเวลามันจมไม่ลงไง ใช่ไหมบางทีเรากำลังเป็นหนี้เป็นสินอยู่แต่เราเนื่องจากเราก็ตามใจลูกอะเราก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมา
อืม อืมๆๆ
เพื่อทำให้ลูกเนี่ยถวายให้คุณลูกเขาอะ
แล้วเนี่ยเป็นพ่อแม่วัยไหนล่ะที่เลี้ยงลูกโดยตามใจแบบเนี้ย
อืม
ใช่ไหมมันก็บ่มเพาะกันมา
แล้วก็ข้อ5เขาบอกสอนให้ลูกเห็นคุณค่าของเงินและอยู่ได้ด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นบรรดาเศรษฐีส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะสอนลูกให้เห็นคุณค่าของเงินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่จะให้เงินอย่างเดียวเธอต้องไปทำงานมาเพื่อเอามาแลกกับรายได้ของเธอนะหรือแม้กระทั่งเดวิดเบคแฮมเห็นไหมครอบครัวของเขาเขารวยมากนะแต่เขาให้ลูกชายคนโตของเขาอะไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้าน
อืม อืม
นะคะ
อืม
โดยไม่ต้องไปบอกนะว่าเป็นลูกของเดวิดเบคแฮมหรือวิกตอเรียเบคแฮมคุณไปทำงานด้วยตัวเองก่อนฝรั่งเขาก็ใช้วิธีเลี้ยงลูกแบบนี้คนที่เขามีตังค์นะ
อืม อืม คือบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสอนที่แบบบังคับนะ
ค่ะ
ผมมานั่งคิดกับลูกเราเนี่ยผมก็ไม่ได้บังคับให้เขาต้องทำนะ
อืม
แต่ผมว่ามันคุยกันไปคุยกันมาแล้วชี้โพรงให้กระรอกหน่อย <chuckles> ชี้ช่องอะ
ชี้ช่องให้เขา ค่ะ
เราก็บอกเฮ้ยลองทำดูสิแล้วพอเขาทำดูแล้วเออเขาเห็นประโยชน์โภคผล
เออ ค่ะ
มันก็เออคืออะไรอย่างผมก็จะบอกตลอดเวลาว่าเฮ้ยรายได้ทางเดียวมันไม่รอดหรอก
อืม
ลองดูว่าจะทำอะไรก็อะก็ไปขายเสื้อผ้าออนไลน์กัน
ค่ะ
ไปลงทุนกองทุนรวมกันตอนนี้เขามีรายได้ทั้งสองทางเพิ่มมาแล้ว
อืม อืมๆๆเออก็โชคดีไป
ซึ่งผมว่าเออก็ดีเว้ยเออ
โชคดีที่พ่อแม่หรือครอบครัวมีเวลาคุยกับเขาเนาะแล้วเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ไปบังคับไม่ได้นะ
อืม
คุณจะไปชี้สั่งขวาหรือซ้ายเลยไม่ได้ คุณแค่พยายามแนะทางให้เขาให้เขาเลือกเอง
เขา เขาเรียกอะไร เราต้องเป็น mentor
ค่ะแค่เป็นโคชคอยดูแลเขา
อืม อาใช่ใช่อา
อืม
แล้วก็คอยแนะนำเวลาเขาไม่รู้อะไรก็อธิบาย DCA คืออะไรพ่ออ้าวก็อธิบาย
อืมค่ะๆ
แล้วไอ้ดอกเบี้ยทบต้นนี่มันยังไงก็อธิบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ นี่โชคดีนะมีลูกที่ใฝ่หาอยากมีความรู้ไงแล้วพ่อก็มีเวลาที่จะอธิบายหรือคุยกับเขาเนาะแต่บางครอบครัว
อืม ครับๆ
ก็ต้องอะค่ะคือมีลูกแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องเลี้ยงเขาอะเนาะอืม
อืม ข้อต่อมาข้อ6เขาบอกหมั่นมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่เสมอ
นี่ขนาดเขารวยแล้วเขายังต้องการจะต่อยอดนะ
ก็เราก็เห็นชัดๆอะบรรดาเศรษฐีมีสตางค์เนี่ยเขาก็ลงทุนกันแบบไม่หยุดยั้งจนเราก็น่ึกว่าแบบเอ๊ะมีเป็นแสนล้านทำไมไม่หยุดสักที
<laughs> ใช เออเนาะ
คือเขาก็ทำเขาไปเรื่อยอะ
ทำจนไม่เหลือให้คนอื่นได้ทำเลยบางธุรกิจเขามีอ้าวเอาทุกอย่างเลยเหรอคะเนี่ยอะไรอย่างงี้เนาะ
ฮะ อืม เออก็เปิดไปเรื่อยเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวนี้ก็ส่งของแล้วเริ่มส่งของแล้ว
ใช่ๆส่งของมีซักอบรีดให้อีกด้วยดูสิไม่เหลือให้ธุรกิจอื่นเลย
เออ เนาะ อืม
อืม
สุดท้ายข้อ7นี่ก็คือเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงเสมอว่าบนบริบท
ค่ะ
ทางสังคมหน้าที่การงานเนี่ยวันวันหนึ่งเราหมดไป8ชั่วโมงกับการทำงานอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบไม่ได้ถนัดอะไรเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
โอกาสเติบโตในสายงานมันก็ไม่มีมันก็เท่ากับเราใช้เวลาได้ไม่คุ้มค่านะ
มันไม่มีใจอะนะ
มูลค่าของเงินที่เราได้รับตามกาลเวลามันก็ห่วยอ่ะมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องพยายามหาอาชีพที่มันเหมาะแล้วเราสามารถทำงานและเติบโตในสายงานได้เงินดาวเงินเดือนดีใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องมองหาอาชีพที่ตัวเองชอบซึ่งหลักง่ายๆถ้าเอาหลักอิคิไกมาจับก็คือเราก็ต้องรักในสิ่งที่เราทำ
อืม
แล้วเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งนั้นมันเรามี skill เรามีทักษะแล้วมันสามารถจะแปลงเป็นเงินได้แล้วมันก็จะยึดเป็นอาชีพได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันก็ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็คือมันให้กับสังคมได้
อืม
เราก็จะรู้สึก proudly นะคือภาคภูมิใจในหน้าที่การงานที่เราทำอยู่
เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ด้วยนะคะอืม
นะแล้วหลังจากนั้นก็โอเค
ลองดู ค่ะ
แชร์ให้กับสังคมบ้าง
อืม บางคนบอก โอ้โฮ หามาตั้งหลายอย่าง ไม่ชอบสักอย่าง ไม่รักสักอย่างที่ทำ มันต้องหาสักอย่างให้เจอค่ะ เพราะว่าชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวพอที่จะลองผิดลองถูกไปได้เรื่อย ๆ เนาะ
คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างงี้ฮะบางทีเราไปทำงานเนี่ยเราอาจจะไปทำเราต้องหางานใช่ไหมพอจบมาเราก็ไม่รู้ว่าต้องหางานเพื่อ
ค่ะ สมัครไว้ก่อน
หาเงินเนี่ยเพราะฉะนั้นบางครั้งงานที่เราเข้าไปทำเนี่ย
ค่ะ
first job เราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เรารักหรอก
อืม
ทีนี้เราก็เอาละเพื่อเงิน
อืม ๆทำไปก่อนทำไปก่อน
เราก็ทำงานเพื่อเงินไป
ค่ะ
แต่ระหว่างที่เราทำงานเพื่อเงินนั้นน่ะสิ่งที่เราควรทำก็คือเราก็ต้องหมั่นตอบคำถามให้กับตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงไอ้ที่กำลังทำอยู่เนี่ยเราสมมุติเราไม่ได้รักมันตอนแรกเนี่ย
อืม อืม
มันมีแนวโน้มจะรักมันไหมในอนาคต
เออ ค่ะ
หรือเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกรักมัน
เออ ใช่ๆ
ถ้าเทียบเหมือนเราไปแต่งงานกับสาวคนหนึ่งซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกรักเขาใน first impression
ถูกคลุมถุงชน อย่างงั้นน่ะเหรอ?
อะไรแบบนั้น
เออ
ก็เราก็ต้องมองหาคุณความดีของเขาให้เจอ
อืมอืมๆ
ก็เฉกเช่นเดียวกันก็คือไอ้งานที่เราทำนั่นแหละ
ค่ะ
คือถ้าเราจะอยู่กับมันไปอีกยาวๆเราก็ต้องหาคุณงามความดีของมันให้เจอ
อืม
ว่าเอ๊ะงานนี้มันดียังไงนะฮะแล้วมันเหมาะกับตัวเราแค่ไหนถ้ามันไม่เหมาะเราอาจจะเบี่ยงนิดนึงคือเส
ค่ะ อา เสริมหาความรู้
ริมความงามให้เขาหน่อย
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องพยายามเสริมความงามให้กับงานนั้น
อืม
เช่นเราอาจจะทำอย่างอื่น อีกสักนิดให้มันมีเสน่ห์ขึ้นไหม
อืมๆๆค่ะ
เย้ายวนขึ้นไหม
ค่ะ
อืม คือหามุมดีของมันให้ได้
หาจุดพอดีให้มันอยู่ให้ได้นะเพราะยังไงเราก็ได้รายได้จากสิ่งที่เราทำเนี่ยแหละนะ
อา ครับ แล้วจริงๆเนี่ยไอ้งานที่เราทำเนี่ยนะครับถ้าเรารักมันเป็นตัวตั้งเนี่ยแล้วถ้าบวกกับความถนัดเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตในสายงาน
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราก็จะ enjoy มีความสุขอะในการทำพอเรามีความสุข
ค่ะ คิดต่อยอดไปได้นู่นนี่นั่น
ใช่มันก็จะสนุก
ค่ะ
พอมันสนุกมันก็ทำให้เราเปล่งศักยภาพ
ใช่
ของการทำงานแล้วมันก็จะไปเข้าตากรรมการเองนะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะทำให้เราได้เงินดาวเงินเดือนมากขึ้นมันก็จะสร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
motivate แรงจูงใจให้เราเติบโตในสายงานนั้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแหมมันเป็นสายงานที่มันไม่ได้เรื่องจริงเว้ยเราก็จะต้องลองดูว่าสายงานข้างเคียงเนี่ยนะมันมีอะไรที่มันพอจะเหมาะสมกับเรา
อืม อืม
เราก็ค่อยขยับ ขับเคลื่อนไปตรงนั้นใช่ไหม
เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราจะมีความสุขกับมันอะนะคะถ้าคุณลืมตาตื่นเช้ามาโอ๊ยฉันไม่อยากไปทำงานเลยวันเนี้ยมันอาจจะถึงจุดหนึ่งที่ต้องถามตัวเองทุกๆวันอะเนาะยังอยากทำอยู่ไหมอะงานน่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
อืม
แล้วก็ต้องรู้จักวางแผน
ค่ะ
คือมนุษย์เราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราไม่รู้สึกตัวนะ
อืม
เราตื่นลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเรามีแผนในใจหมดอะแต่แผนในใจเราส่วนใหญ่มันทำโดย
อืม
automatic ไง
ค่ะ
เออมันก็ทำอย่างนั้นไปคุณคิดง่ายๆเนี่ยถ้าเราไม่มีแผนในใจเนี่ยเคยเป็นไหมว่าสมมุติว่าเราตื่นเช้าเราจะต้องไปที่ทำงาน
ค่ะ
แต่วันหนึ่งบังเอิญเราต้องไปประชุมอีกที่หนึ่งแต่เราดันขับรถไปในทางที่เรามาประจำ
อืม อืม
แล้วเราก็นึกได้ว่าเฮ้ยผิดทางเว้ย
เฮ้ยลืมอะอะไรอย่างงี้เนาะ
เพราะอะไรเพราะว่าไอ้แผน automatic เรามันสั่งการ
อืม
แต่ว่าไอ้แผนใหม่เราเนี่ย
ค่ะ
เราลืมมัน
ไม่ได้ใส่ใจมันเลยเนาะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเลย
เพราะฉะนั้นเราอย่าทำอะไรโดย automatic จนเกินไปนัก
ต้อง alert ตัวเองหน่อยนะคะต้องตื่นตัวตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลากับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ทุกๆวันต่อให้มันเป็นงานซ้ำซากแต่เชื่อเถอะมันต้องมีสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นในทุกๆครั้งนะ
อืมอืม ครับ
สรุปนะคะ7ข้อพฤติกรรมที่จะทำให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งได้นี่เขายกตัวอย่างมาจากมหาเศรษฐีนะใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ ความมั่งคั่งเกิดจากการจัดสรรเวลา พลังงานและเงินใช้มันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและ3การแสดงสถานะทางสังคมไม่สำคัญเท่ามีอิสรภาพทางการเงินนะคะอย่าเป็นหนี้อย่าถังแตกเพื่ออวดรวยนะ
อืม
4ไม่ตามใจลูกจนเคยตัวให้เงินเท่าที่จำเป็นเท่านั้นสอนเขาให้เขารู้จักคุณค่าของเงินนะคะ
อืม
และ5จะดีมากสอนให้เขาเห็นคุณค่าของเงินและให้เขาไปหาเองได้มันก็จะยิ่งดีเขาจะได้ภาคภูมิใจในตัวเขาเองแล้วเขาก็จะอยู่ได้แม้วันที่พ่อแม่ไม่อยู่ที่จะต้องจ่ายเงินให้เขาแล้วและข้อ6นะคะมันมองหาโอกาสทางธุรกิจอยู่เสมอต่อยอดคิดทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเพิ่มเติมและข้อสุดท้ายข้อที่7ค่ะเลือกทำอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง
อืม อืม
นะ
ครับอ่ะอันนี้ก็มาฝากกันว่า รวยจนคนมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันตรงไหนก็พูดให้ฟังทั้งสองเบรกแล้วเพราะนั้นเราถ้าเราอยากจะรวยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆอย่างของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเราก็จะจนซ้ำซากจนดักดาน
อืม อืม
จนดักดานนี่ฟังแล้วมันเจ็บนะ
หรือคนที่ <chuckles> หรือบางคนนะรวยรวยโชคดีพ่อแม่มีทรัพย์สมบัติให้เนาะตัวเองรวยตั้งแต่เกิดนะแต่มาใช้พฤติกรรมไอ้ที่จะทำให้ตัวเองจนเงินที่เคยมีเยอะมันก็หมดลงได้นะ
อืม อื ม ครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอน้องเบลนะน้องเบล
ค่ะ
เห็นเปรยๆว่าจะมาพูดภาคต่อของสัปดาห์ที่แล้ว
การจัดการหนี้แบบ snowball ใช่ไหมครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน
แต่ เขาจะไป Avalanche คือ
ค่ะ
หิมะถล่ม
ค่ะ
นะฮะว่าจะทำยังไง
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวติดตามกัน ครับ
101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.